ครับผมโอชัยยันต์ฟาร์มครับ
นี่ครับสวัสดีนะครับพี่น้องคนรักควายนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเสี่ยโอ วันนี้เราก็มาอัปเดตเนาะ
ครับ
เจ้าเพชรมั่นคง ที่เกิดจากรุ่งเพชรนะครับ
ครับ ลุงเพชรกับแม่บุญมีครับ
ที่มีส่วนสูงคือ พ่อนี่ก็170เนาะ
พ่อก็170บวกครับแล้วก็แม่ก็170บวกเหมือนกันครับ
นี่นะครับ พันธุกรรมเข้มๆจากบ้านติ๊กควายไทยแล้วก็เป็น ลูกเพชรตัวแรกเนาะที่เสี่ยโอได้เข้าไปซื้อ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ตอนนี้สถานะ กี่เดือนแล้วครับพี่กี่ปีแล้วอายุเขา
ตอนนี้2 ปี 4 เดือนครับ
นี่นะครับตอนนี้ ถือว่าโตขึ้นมากนะพี่โอ
ครับถือว่าการพัฒนาเขาดีมากครับ เป็นควายที่ กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ครับวงเขาใหญ่
เรื่องโครงสร้างเนี่ย ถือว่า กระดูกเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะ
ครับ
ถือว่าใหญ่มากแล้วก็ อ่องอัตลักษณ์ควายไทยนี่
ใช่ครับ เป็นลูกรุ่งเพชรที่มีอัตลักษณ์ควายไทยชัด
นี่ครับพี่น้องชัดมากนะอ่องเอิงเขา นี่ครับ อัปเดตให้พี่น้อง รู้สึกว่าตอนนี้นี่ก็มี ยอดจองน้ำเชื้อเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นควาย น่าจะเป็นควายตัวเดียวก็ว่าได้ครับที่มีน้ำเชื้อยอดจองน้ำเชื้อตั้งแต่ตอนเด็กๆ
ตั้งแต่1 ปีไหมเดี๋ยว
ตั้งแต่ปีครึ่งครับตั้งแต่ปี6 เดือน
นี่ครับ ปี6 เดือนเนี่ยก็มียอดจองน้ำเชื้อเข้ามานะพี่น้องตอนนี้ นี่ครับนี่มาอัปเดตให้พี่น้องที่จองน้ำเชื้ออยู่เนาะ
ครับ
ครับ สถานะตอนนี้ก็
ก็ใก
เริ่มแล้ว
ล้รีดได้แล้วครับก็เดี๋ยว เร็วๆนี้ครับก็จะส่งตัวไปอยู่ที่เขาใหญ่เนรนีฟาร์มครับใครก็ผ่านมาอยากชมตัวจริงก็แวะชมได้ที่เขาใหญ่เลยครับ
นี่นะครับมาอัปเดตให้พี่น้องเห็นนะครับว่าสถานะตอนนี้เนี่ย เริ่มพัฒนาการเริ่มมาดีนะครับแล้วผมว่าการเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ เป็นลูกเพชรอีกตัวหนึ่งที่ เนื้อดีมากนะ
ใช่ครับเนื้อดีลำตัวดีหลังตรง แล้วก็บั้นท้ายอะไรก็เป็นควายที่ บั้นท้ายสวยครับ
นี่นะครับเก็บกระดูก ได้ดีนะครับถือว่า เป็นลูกรุ่งเพชรอีกตัวหนึ่งที่ น่าติดตามแล้วก็ เรื่องเนื้อนะครับอย่างบางคนเขาจะว่ามีแต่กระดูกเนาะพี่โอ
ใช่ครับ
นี่นะครับ แต่เพชรมั่นคงเนี่ยคือแก้เรื่องเนื้อหมดแล้วนะ ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องที่ ถ้าเผื่อไปแก้นี่ก็คือเรื่อง แก้กระดูกแล้วก็เนื้อไปทีเดียวพร้อมกันนะพี่โอ
ใช่ครับ
นี่ก็รวมมาให้นะพี่น้องนี่ครับนี่ ตอนนี้ก็ โหเนื้อมาเต็มมากนะโหแล้วท้ายเต็มเลยนะ
ท้ายดีลำตัวดีหลังตรงครับ
นี่ครับพี่น้อง ให้ดูนะครับ
ก็ สามารถดูได้ ชมได้รอบตัวฮะ
นี่ครับ เผื่อ น่าจะอีก ประมาณสิ้นปีไหมพี่โอ
ไม่ถึงอะครับ ผมว่าคิดประมาณสัก3 เดือนก็น่าจะมีน้ำเชื้อออกมาได้แล้ว
ครับก็จะได้ให้ พี่น้องล็อตแรกนะที่สั่งจองไว้ก่อน พี่น้องที่สั่งจองน้ำเชื้อไว้ก็ น่าจะประมาณ 3-4 เดือนนะครับเนี่ยก็
ใช่ครับ
จะได้จัดส่งกันแล้ว ให้พี่โอฝาก ที่อยู่นะครับเผื่อพี่น้องคนไหนที่สนใจน้ำเชื้อเจ้าเพชรมั่นคงอยู่ตอนนี้
ครับก็ เป็นสถานที่ที่เดียวกับ ฟาร์มไก่เลยครับไก่ชนกับควายไทยของชัยยันต์ฟาร์มจะอยู่ที่เดียวกันครับคืออำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ก็เข้า Google Map ได้เลยครับพิมพ์ชัยยันต์ฟาร์มครับ จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ5 กิโลครับ
นี่ครับให้พี่น้องอัปเดตให้ดูนะครับสถานะน่าจะประมาณอีก4 เดือนนะครับก็ จะได้จัดส่งน้ำเชื้อล็อตแรกนะครับ นี่ครับได้ทั้งโครงสร้างแล้วก็ได้ทั้งเนื้อ พร้อมกันไปเลยนะครับนี่ทีเดียวเลย นะครับ แล้วเชื่องมากนะเห็นสาวๆมาถ่ายคลิปนี่นอนตักกันนะ
เชื่องครับ เขาใหญ่หัวใหญ่มาก
นี่ครับ ถ้าเรื่องเขานี่น่าจะ โอ้
น่าจะเป็นควายอายุนี้น่าจะเป็นควายเขาที่ใหญ่ยาวที่สุดแล้ว
นี่ครับ กระบาลใหญ่นะพี่น้องกระบาลนี่โหถือว่าสุดครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าเดี๋ยว เสี่ยวจะส่งน้ำเชื้อตอนไหนนะครับ
ทุกคนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดกินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ทำนี่เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ